สวัสดีครับ ก็เป็นบรรยากาศสดๆบนยอดตึก เอ่อเอามาฝากพ่อแม่พี่น้องในยาวันอาทิตย์นะครับ บ้านทุ่งบันเทิงพี่โอชวนเมา ก็บรรยากาศดีมากตอนนี้ บรรยากาศ อ้าวหนีเลยโอ้ยออกกันแล้วนะครับ อ่าวันนี้มาให้ดูบรรยากาศ สูงยอดตึกเลยนะครับ อากาศดีมาก รถนี่ก็ ไม่ติดขัดนะครับ วิ่งปลอเลย วันนี้วันอาทิตย์ บ้านทุ่งบันเทิงพี่โอชวนเมานะครับ รีบๆกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ้านทุ่งบันเทิงวงเล็บพี่โอชวนเมา บรรยากาศบนยอดตึกนะครับผม ก็มาฝากพ่อแม่พี่น้อง ใครที่หยุดวันอาทิตย์นอนอยู่บ้าน เปิดไลฟ์สดก็ดูได้นะครับ ตอนนี้รถไม่ติดเลย ถนนโล่งไปได้เรื่อยๆ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตาม บรรยากาศยามเย็นนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่บนยอดตึกนะครับ เอามาฝากพ่อแม่พี่น้อง ในวันหยุดนะครับ วันหยุดประจำสัปดาห์ วันอาทิตย์ ตอนนี้อยู่บนยอดตึก ถนนโล่ง บรรยากาศดีมากเลยครับ ลมเย็นสบาย บรรยากาศสดใสก็เอามาฝากพ่อแม่พี่น้องแฟนๆ ทุกท่านที่ได้กดติดตามได้เปิดขึ้นมาดูไลฟ์สด ให้ได้ซึมซับบรรยากาศดีๆนะครับผม หวังว่าจะ อ่าเป็นผลประโยชน์กับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ ลองดูครับผม บรรยากาศท้องถนนก็โล่งปลอดโปร่ง วันนี้รถวิ่งฉิวรถไม่ติดเลยนะครับ ดูโดยรอบๆท้องฟ้าสดใส ฝนยังไม่ตก ยังไงก็ขอขอบคุณมากครับ ฝากช่อง บ้านทุ่งบันเทิง พี่โอชวนเมาส์ไว้ด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณที่เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับ